มาอัปเดตกัน
กลับมาที่โอไมครอน
โอไมครอนต่อไปนี้ทุกคนนะคะจะคุ้นเคยกับชื่อนี้มากยิ่งขึ้น อยู่ให้เป็นมิตรไปเลยค่ะ เพราะดูแล้วโควิดมันจะพัฒนาตัวเองไปได้เร็วมากนะคะ อืม
อัปเดตกันนิดหนึ่งโอไมครอนมันลามไปกี่ประเทศแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ในเบื้องต้นนะ
นับได้
ข้อมูลณหกนาฬิกาวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกาตามเวลาในประเทศไทยย้ำนะครับตาม
อืม อืมเอาณเวลานี้แล้วกัน
เวลาในประเทศไทยตอนหกโมงเช้าวันนี้ตามเวลาในประเทศไทย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เท่าที่มอนิเตอร์พบว่าโอไมครอนมันลามไปแล้วทั้งสิ้นสิบสี่ประเทศ
สิบสี่ ประเทศมันไม่ได้หยุดแค่นี้นะ มันยังไปต่อเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวอาจจะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงยังไม่รู้นะคะ จะลามไปอีกกี่ประเทศนะคะ
เริ่มกันที่แอฟริกาซึ่งเป็นต้นตอของโรค
ค่ะ
โอไมครอนนะครับ พบผู้ติดเชื้อที่ยืนยันได้แล้ว
แปดสิบแปด ราย
ต้องสงสัย
เก้าสิบเก้า ราย
ทยอยยืนยันไปเรื่อย
เดี๋ยวก็จะกลับตัวเลขกันมาเรื่อยๆใช่ค่ะ
ทยอยยืนยันไปเรื่อย
อืม
บอตสวานา
บอตสวานานะคะ ยืนยันแล้ว เจ็ด ราย สงสัยอีก เก้า ค่ะ
อธิบายกันนิดหนึ่งบอตสวานาเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ตอนเหนือของแอฟริกาใต้
ค่ะ เขาอยู่ในโซนนั่นแหละค่ะ ต่อเนื่องกันอืม
บอตสวานาเนี่ยเป็นประเทศในทวีปแอฟริกาก็จริง แต่เป็นประเทศที่รวยที่สุดในทวีปแอฟริกา
อืม
เพราะมีเหมืองเพชร
นี่ไง
เพราะมีแหล่งแร่ยูเรเนียม
ที่สร้างรายได้ทำรายได้ อืม
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นเศรษฐกิจของบอตสวานา
ก็เลยรวยกว่าประเทศอื่นๆในโซนเดียวกัน
เยี่ยมเลย รวยติดอันดับโลกนะทำไปเล่นไป
อืม
ไม่ได้ยากจนนะ
ก็มีแหล่งแร่เนี่ยธรรมชาติไงในการดูแล
ถัดไปก็คืออังกฤษฮะ
อังกฤษตอนนี้พบผู้ติดเชื้อยืนยันแล้วสองรายค่ะ
ฮ่องกงครับ
ฮ่องกงใกล้ๆเราก็สองรายค่ะ
น่าสนใจนะ มันลามเข้าฮ่องกงได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อิตาลี
หนึ่งรายค่ะณตอนนี้นะ
อิสราเอล
อิสราเอลเนี่ยยืนยันหนึ่งรายอีกเจ็ดรายสงสัยค่ะ
เบลเยียม
เบลเยียมนะคะ พบยืนยันหนึ่งรายค่ะ
เช็กประเทศสหรัฐเช็ก
เช็ค สาธารณเช็คยืนยันหนึ่งราย
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์ดูตัวเลขนะ ยืนยันนะตอนนี้สิบสามนะ สงสัยอีกสี่สิบแปดค่ะ
ขีดเส้นใต้ที่ชื่อประเทศเนเธอร์แลนด์นะ
ใช่ค่ะเนเธอร์แลนด์ทำไมมันเยอะขนาดนี้อืม
ประเดี๋ยวจะชี้ประเด็น ประเดี๋ยวจะชี้ประเด็น เยอรมัน
เยอรมันตอนนี้ยืนยันสองค่ะ แล้วก็สงสัยอีกหนึ่งค่ะ
เดนมาร์ก
เดนมาร์กยังแค่สงสัยอยู่สองค่ะ
ไม่รอดหรอกผมว่าไม่รอดหรอกอ่ะออสเตรียออสเตรีย
ออสเตรียนะคะ ก็สงสัยอีกหนึ่งค่ะ
ออสเตรียเป็นประเทศในยุโรปฝั่งตะวันออกนะยุโรปตะวันออก
ค่ะ ค่ะ
จากออสเตรียคราวนี้
ข้ามมาฝั่งเราบ้างออสเตรเลียอืม
มาทางฝั่งตะวันออกออสเตรเลีย
ออสเตรเลียยืนยันสอง
และล่าสุดสดๆร้อนๆเช้ามืดวันนี้เลย
เช้ามืดวันนี้ยืนยันมาจากแคนาดา ยืนยันอีกสองค่ะ
รวมเบ็ดเสร็จก็คือสิบสี่ประเทศ
ใช่แล้ว
สิบสี่ประเทศ
อืม
ประเทศที่ react หรือมีปฏิกิริยากับเรื่องของโอไมครอน
เร็ว
ไวที่สุดแล้วก็แรงที่สุดเห็นจะเป็นอิสราเอล
ค่ะ
อิสราเอล ขยับเป็นชาติแรกเลยนะ
ใช
ประกาศปิดประเทศห้ามคนต่างชาติไม่ว่าชาติไหนก็เข้าประเทศเขาไม่ได้
่ ใช่ค่ะ
ประกาศละ
ใช่ค่ะ
ประกาศละมีผลละ
ก็พอนั่นปุ๊บค่ะประชุมครม.ประกาศทันทีเลยนะคะ ของอิสราเอลค่ะอืม
ขยับเป็นชาติแรกนะปิดประเทศเลย
ใช่ค่ะ
ห้ามต่างชาติไม่ว่าชาติไหนก็เข้าประเทศเขาไม่ได้
อืม
ในเบื้องต้นเข้าใจว่าเขาจะปิดประเทศสมบูรณ์แบบสักสิบสี่วันก่อน
ค่ะ ณ เบื้องต้นค่ะ
นะครับ นายกรัฐมนตรีอิสราเอลนัฟตาลีเบนเนต
อืม
ก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆไม่มีทางเลือก
ค่ะ อืม
ไม่มีทางเลือก
ใช่ สถานการณ์มันไม่มีความแน่นอนไง
ไม่มีทางเลือก
เพราะนั้นต้องตัดสินใจแบบนี้
ครับ
อืม